สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับผม สวัสดีเอ่อชาว YouTube ครับ ครับผมก็ ถึงที่ลงต้นเฟื่องฟ้าแล้วครับผม เนาะอยู่หนองบุญมาก หนองบุญมาก โคราชครับผม อยู่ ติดกันกับถนนเส้นสองสี่เลยครับผม ครับฟังทางผมหันกล้องไปนี่ก็มาจากสีคิวเนาะสีคิว อ่าปักธงชัยและโชคชัยครับผม ครับ คือ แถวนี้เพิ่นจะปลูกเพิ่นจะ ขาย เฟื่องฟ้าหรือต้นกระดาษ เต็มเลยครับผม เป็นกิจการที่แบบว่า ขายคือกันครับผม เขาเอิ้นยังไงล่ะ มีทุกบ้าน มีทุกร้านครับผม มีหลายร้านอยู่ครับเรียงกันไปพูนน่ะจนสุดพุ่นแหละ ครับแล้วก็เพิ่นก็ มีรูปร่างเป็น เป็นนกเป็นกระต่ายเป็นช้างก็มีนะครับเด้อครับผม เนาะ ครับ คือทางนี้เปิดกิจการขายต้นเฟื่องฟ้ากัน ครับผม เสียงอาจสิหายเด้อเพราะว่าอยู่ใกล้ถนนเนาะ รถหลาย ฝั่งนี้ทางนี้ก็มาจากนู่นแหละครับผมเดชอุดมครับผม ครับ อ่า อยู่ติดกันกับโรงแป้งใหญ่ๆเด้อก่อนถามมาจากทางเดชอุดมหรือมาจากบุรีรัมย์จากสุรินทร์ก็ ก่อนเขาหนองบุญมากก็ ติดกับโรงแป้งเด้อครับเด้อ ก่อนฮอดโรงแป้งก็มีอยู่สองสามร้านครับผมอยู่ ติดกันกับปั๊มพีทีครับผม ครับ เพิ่นจะขายพากันขาย ต้นเฟื่องฟ้าหลายกว่าต้นแนวอื่นครับ ยาวไปฮอดพุ่นแล้วครับผมผมบ่รู้ว่าฮอดสุดไส ครับ ตอนนี้ก็กำลังสิลงครับผม ฝนตกครับผม ก็ผมเห็น ตอนแรกผมก็ใจบ่ดีหรอกครับผมเพราะว่าผมเห็นเอ่อหญ้าเปียกๆเนาะมันฝนตก มีแต่น้ำ ผมย้านมันลื่นมันติดมันลม ก็โอเคอยู่ครับมันแข็งดีอยู่ครับผมมันแน่นดีอยู่ครับ แน่นดีแน่นดีอยู่ครับผมแต่ว่าถ้ารถเบาแล้วนี่ก็บ่รู้นะ ว่าล้อสิหมุนบ่ สิฟรีบ่ ครับ ครับผม มาต่อกันครับ ก็อาจสิลงช้าอยู่ครับผมพี่น้อง ฮะ ใจเย็นๆบ่รีบบ่ร้อนครับผม บดแดงเปรี้ยวก็หลาย ก็ลมดีอยู่ดอกต้นนี่ ประมาณ หกพัน ต้นครับ หกพัน กว่าต้นครับผม ผมก็ว่ามันงามนะต้นเฟื่องฟ้านี่ แต่เอาไปปลูกนี่ก็ตกแต่งดีๆนี่งามเนี่ยมันจะเป็นต้นแบบนี้ครับถ้ามันใหญ่ แต่ว่าถ้าพูดถึงนะ เราทำกระท่อมดีๆมันบ่ล่ะ เราทำกระท่อมดีๆเราปลูกปลูกต้นเฟื่องฟ้าไว้ไว้กับ เสา แล้วก็ให้มัน ให้มันเกิดนำ กระท่อมขึ้นไป ปกหลังคาไว้ รับรองเย็นดีครับเดี๋ยวผมเคลื่อนรถกันนะครับ ใครอยู่ใบลงตากแดดครับผมจะมีแดดเล็กน้อยครับแต่ก็บ่รู้ว่า แดดมันจะ ไหวบ่ เพราะว่ามันเหลืออีก ต้องว่าหลายครับอยู่บนรถครับบ่ทันได้เครื่องอยู่ครับ บ่ทันได้เครื่องครับผม ครับผมก็ขอจบคลิปลงแค่นี้เนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม สวัสดีครับ